สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ครับ ผมน้อยนัทวัฒน์ครับ จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับผม พบกันเช่นเคยครับ กับการรีวิวชุดแต่งรถยนต์ Ford ครับ วันนี้อยู่ในชุด วายบอดี้ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ พร้อมกับยกสูง สอง นิ้วครับผมเสริมด้วยล้อใหญ่ๆแบบนี้เลยขอบ ยี่สิบ ครับผม ด้านท้ายจะเป็นชุดของ HAMER นั่นเองครับ แต่ก่อนจะไปรับชมครับผมฝากลูกค้ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยนัทวัฒน์ด้วยนะครับผมจะมีคลิปรีวิวดีๆ แบบนี้ให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับผมมาดูชุดแรกกันเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมด้านบนจะเป็นตัวสกู๊ปนะครับตรงนี้ออกแบบมาเป็นสีดำเงานะครับ ตัดด้วยสีดำด้านครับผมแล้วก็ตัวม้านะครับผมลูกค้าเลือกเป็นสีบลอนด์นะครับ ให้รถดูสปอร์ตและมีมิติเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตกแต่งด้วยตัวสีบรอนซ์นั่นเองครับผมถัดลงมาตัดด้วยคำว่า Ranger อะคริลิกสี เงานั่นเองนะครับทำให้รถดูมีความสปอร์ตแล้วก็ดูหรูเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมกระจังหน้าออกแบบมาเป็นสีดำด้านนะครับผมพร้อมกับตัว Ford ตัดสีบรอนซ์นั่นเอง มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ดวงเล็กๆแบบนี้เลยครับผมสามดวงครับแล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับผมสำหรับตัวกันแคร้งนะครับอิฐหินดินทรายนะครับผมกระเด็นเข้าเครื่องเนาะแล้วก็ติดตั้งมาให้ลูกค้าด้วยครับ แล้วก็ด้านหน้าครับผมตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับตกแต่งมาในสไตล์ของ ไฟ Mustang นั่นเองครับผม เป็นไฟ Daytime Running Light ครับแล้วก็ครีบฉลาม สาม จุดนะครับตัวนี้ครอบด้วย เบ้า สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ภายในลูกค้าเลือกเป็นสี Red Eye นั่นเองครับ แล้วก็ถัดลงมาครับผมเป็นไฟ ตัดหมอกนั่นเองครับ แอล อี ดี ห้า จุด แบบนี้เลยครับผมทำงานควบคู่กับตัวไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะมีไฟตกแต่งตัว C ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ไฮไลท์ที่บอกไปนั่นคือการ wide body นั่นเองนะครับคือเราจะตีโป่งด้านข้างนะครับผมให้มีให้รถมีมิติที่ใหญ่ขึ้นนะครับเทียบกับตัว Raptor นั่นเองนะครับผมคือการตีโป่งออกมาแบบนี้เป็นรูปทรงแบบนี้เลยประมาณ สาม นิ้วนะครับแล้วก็ซุ้มล้อเป็นสไตล์ Raptor เหมือนกันนะครับ สวยมากๆเลยครับคันนี้ แล้วก็ด้านล่างนะครับผมเป็นแม็กนะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับผม offset off ลึกลบ สี่สิบสี่ นั่นเองครับมาในล้อ mud terrain ใหญ่ๆดุๆแบบนี้เลยครับแล้วก็ล้อที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมเราก็ต้องยกสูงด้วยนะครับแล้วก็เสริมด้วยปีกนกแล้วก็เสริมกันโคลงนะครับผมตัวนี้ปีกนกเป็นของ Profender นะครับทำให้การขับขี่ที่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่ารถเรามีการยกสูงไปด้วยนะครับแล้วก็เสริมเหล็กกันโคลงให้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ด้านข้างครับมีครีบฉลามตรงนี้ตกแต่งมาด้วยนะครับผมแล้วก็ ด้านข้างลูกค้าไม่ได้เน้นสติกเกอร์ที่มีลวดลายเยอะนะครับเป็นเน้นสีเทาแล้วก็ตัดสีแดงนะครับให้รถมีความดำ รวมไปถึง ราวหลังคาตรงนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นสีบรอนซ์ก็ได้แล้วก็มีเป็นสี two-tone เหมือนกันนะครับไม่แนะนำให้โยกหรือโหนนะครับผมเพราะว่าเราติดเพียง กาว สาม เอ็ม โป่งด้านท้ายก็ตีโป่งออกมาเหมือนกันแต่จะเล็กกว่าด้านหน้านะครับตัวนี้จะมีขนาดประมาณสองนิ้วนะครับเมื่อเทียบกับซุ้มล้อตรงนี้แล้วก็จะอยู่ประมาณห้านิ้วได้นะครับผมจะเล็กกว่าด้านหน้านะครับ roll bar ด้านท้ายเป็นเหล็กของ HAMER นั่นเองครับพร้อมไฟส่อง ไฟเบรกนะครับผมตรงนี้ติดแถมมาให้ด้วยครับแล้วก็ ถัดมาที่ตัวไฟท้ายนะครับผมตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ยกชุดเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมตัว J แบบนี้เลยครับเป็นไฟวิ่งนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟถอยนะครับผมตรงนี้ติดให้มาครบ คู่กับตัวรถแบบนี้ไปเลยครับ รวมไปถึงตัวชุดครอบฝาท้ายกระบะนั่นเองครับผมตัวนี้ออกแบบมาเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีรถสีดำเงานะครับผมแล้วก็ตัว Ford ก็เป็นสีบรอนซ์เหมือนตัวด้านหน้านะครับทำให้รถมีความสปอร์ตแล้วก็มีความหรูเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ถัดลงมาครับที่กันชนด้านท้ายนะครับจะเป็นของ HAMER เช่นเคยครับผมรูปทรงแบบนี้เลยนะครับดูแข็งแรงบึกบึนนะครับพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะครับผมสองห่วงแล้วก็ไฟถอย สองจุดนะครับเป็น แอล อี ดี รวมไปถึงตกแต่งด้วยไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับก็มีมาให้ด้วยครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังนะครับ ติดมาให้เพราะว่าภายในเราจะเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตั้งมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดเหมือนเดิมจากโรงงานครับ เป็นเซ็นเซอร์กะ เป็นเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะครับผมเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับชุดแต่งชุดนี้ครับผมต้องบอกเลยว่า สวย ดุ นะครับผมแล้วก็มีความใหญ่เพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองด้วยการตีโป่ง วายบอดี้ ด้านข้างนะครับผมเสริมด้วยล้อขนาด ยี่สิบ นะครับยกสูง สอง นิ้วครับผมต้องบอกเลยว่า สุดจริงๆนะครับคันนี้แล้วก็เป็นชุดแต่งที่กำลังนิยมกันเลยนะครับคือการ วายบอดี้ นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ครับผมมาดูภายในกันบ้างนะครับ มาพร้อมกับ พวงมาลัยผ่อนแรง e-pass เป็นแบบไฟฟ้านะครับผมเป็นพวงมาลัยผ่อนแรงนะครับ แล้วก็เป็น Multi Function นะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงรับสายโทรออกนะครับ ผมเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ ควบคุมผ่านคอนโซลทางด้านฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นควบคุมหน้าปัดหน้าจอของคนขับนั่นเองครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ สี่ ประตู เป็นเกียร์ ธรรมดา หก สปีดนั่นเองนะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสอง ครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรครับผม แล้วก็ภายในไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เบาะผู้โดยสารนะครับผมจะเป็นเบาะผ้ามานะครับผมเราก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเดินตะเข็บได้สีแดงๆ สวยงาม ทรงสปอร์ตแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันต่อครับผมเพราะว่า คันนี้ต้องบอกเลยว่าตกแต่งออกมาได้สวยลงตัวมากๆนะครับผมเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport เอ่อโทษทีครับ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนั่นเองครับผมเป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับผมราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถยนต์นะครับผมกระบะยกสูงตัวเริ่มต้นตัวนี้นะครับผมและเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแนะนำเลยรุ่นนี้บอกเลยว่าแต่งออกมาในสไตล์ วายบอดี้ พร้อมยกสูงนะครับผมชุดหน้าเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดุดุโหดๆแบบนี้นะครับผมลูกค้าออกแบบแล้วก็ตกแต่งมาได้ลงตัวมากๆนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจการแต่งแนวนี้สไตล์นี้นะครับผมเรายินดีให้คำแนะนำครับหรือว่าลูกค้านะครับชอบนะครับผมสามารถแคปหน้าจอนะครับแอดไลน์ส่งมาไลน์ส่วนตัวหรือว่าโทรคุยกันได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า ครับยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์โปรโมชั่นเงินดาวน์ครับ เรายังมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับผม ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางเนาะแล้วก็มีบริการส่งมอบรถถึงที่นะครับผมลูกค้าจะได้ไม่ต้องเดินทางเพราะว่ากรณีที่ลูกค้าเป็นมือใหม่ยังไม่คุ้นชินกับรถนะครับการเดินทางในระยะทางไกลๆก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมเราก็มีบริการส่งมอบรถถึงที่เช่นกันครับ ฝากลูกค้านะครับผมที่กำลังมีแผนออกรถนะครับและมี Ford Ranger อยู่ในใจและการ ชอบชุดแต่งสไตล์แบบนี้นะครับหรือว่าสไตล์อื่นๆในช่องของเราก็มีนะครับช่องน้อย นัทวัฒน์นั่นเองนะครับผมฝากลูกค้ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการนำเสนอรีวิวชุดแต่งของ Ford แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้ามีคลิป ใหม่ๆของทางช่องอัปเดตลูกค้าจะได้ไม่พลาดเนาะทักมาคุยกันก็ได้โทรมาสอบถามเฉยๆก็ได้ครับไม่ซื้อไม่จองไม่เป็นไรครับผมยินดีให้คำแนะนำทุกเคสเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าที่ รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาลูกค้าไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับว่าเราจะแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างเป็นชุดแต่งแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ